สวัสดีครับ พบกับผมนายเด่นรีวิวตามสภาพครับ วันนี้จัดสมาชิกใหม่ครับบุญปลูกก่อสร้าง จัดมาแล้ว นะ รถขุดครับ ปีนี้ของเล่นใหม่สำหรับบุญปลูกก่อสร้าง ปีที่แล้วเป็นรถเกี่ยวครับ ปีนี้เป็นรถขุดนะฮะ จัดมาลงที่ร้านแล้ว นะครับ จบมาในราคาไม่แพงครับ <laughs> ไม่แพงอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอดู หน้างานทำงานปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะมันเหมือนรถเกี่ยวไหม นะปีนี้เดี๋ยวพาชม การลงรถครับ นี่ฮะเจ้าของเดิมเขามาส่งแล้ว ลงรถเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะพา ชมรีวิวกันครับ โอเค เอาครับ จัดส่งเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังลองฮะ
ยังนิ่มเลย
นี่ฮะกำลังลองครับ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตครับ โอ้รถขุดคันแรก <laughs> ซื้อมาไม่แพงครับ แต่ไม่บอกราคาหรอก แสนนิดๆนะแสนนิดๆดู ทำงานจะเป็นยังไงฮะขนาด5 ตันนะครับ5 ตันครึ่ง รถขุดขนาด5 ตันครึ่งยี่ห้อฮุนไดนะ เครื่องยนต์เป็นไดเล็กนะครับเป็นของ ยันม่านะ อันนี้กำลังทดสอบอยู่ครับ พุ่งกีนี่ นะ พุ่งกีตัวขุด น่าจะเท่าๆกับไอ้ พวก60นะครับ60ของโกเบโก้หรือโคมัตสุนะ พุ่งกีใหญ่อยู่นะพุ่งกี5 ฟันนะครับ นี่กำลังทดสอบอยู่ นี่ครับ แค่ปั๊มไม่เยิ้มนะ <laughs> พ็อกเก็ตยังเหลือเต็มนะ ปีนี้เกี่ยวข้าวเสร็จครับ มีงานใหม่อีกนะ <laughs> สำหรับพวกเรานะครับ ใบมีดหน้าพร้อมนะครับ ตัวถือว่า ไม่เล็กจนเกินไปและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับเคลื่อนย้ายง่ายเนาะ ขุดสระขุดอะไรได้นะครับขุดติ่งได้ นะ นี่กำลังลองฮะ เดี๋ยวลองขุดข้างบ้านก่อนเลย ตักแรกครับ เต็มตัก <laughs> นี่ฮะ ทดสอบก่อนนะ
เป็นเงี้ยๆนั่น
เดี๋ยวพาไปชมหน้างานจริงครับ ตอนนี้ยังไม่มีงานนะ ซื้อมาไว้ก่อน หางานทีหลัง <laughs> ซื้อมาสนองตัณหาตัวเอง <laughs> ไม่หรอกครับ นี่คืองานนี่ครับงานของเรา <laughs> นะนี่หินทรายนะครับ หินทราย ใครสนใจสามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ไปยัง
หัวก็บ่ค่อยได้วะ
ฮะ
นี่ได้แล้วได้แล้ว ตัวนี้บ่วะ
ฮะ
ตัวนี้บ่ค่อย
ปัญหาอยู่ที่ตรงสวิงว่างั้น นะ โอ้ เละ <laughs> ประมาณนี้ครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สั้นๆครับ เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ รถขุด แสนนิดๆนะทำงานได้จริงไหม นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ รอติดตามชมกันแน่ๆครับสำหรับฤดูกาลนี้เกี่ยวข้าวเสร็จ ได้พบกันแน่นอนครับ รถขุดแสนนิดๆทำงานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวรอรับชมกันครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ